ญี่ปุ่น ประจำการปืนใหญ่เรลกันหรือปืนรางแม่เหล็กไฟฟ้าบนเรือเป็นครั้งแรก เทคโนโลยีอาวุธใหม่ล่าสุดที่มีเป้าหมายหลักเพื่อสกัดกั้นขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงจากจีน กองกำลังป้องกันตัวเองทางทะเลหรือกองทัพเรือญี่ปุ่น เผยภาพพิธีประจำการปืนใหญ่เรลกันบนเรือทดสอบอาสึกะเมื่อวันศุกร์ที่ 18 เมษายน ปี 2025 อาวุธล้ำสมัยชิ้นนี้ถูกพัฒนาโดยศูนย์วิจัยระบบภาคพื้นแห่งญี่ปุ่นหรือ GSRC การวิจัยปืนเรลกันของญี่ปุ่นนั้นเริ่มต้นเมื่อปี 2016 และประสบความสำเร็จในการยิงทดสอบบนเรือครั้งแรกเมื่อเดือนตุลาคมปี 2023 จุดเด่นของปืนเรลกันคือความเร็วในการเข้าถึงเป้าหมายและมีค่าใช้จ่ายในการยิงถูกกว่าเมื่อเทียบกับระบบขีปนาวุธ ปืนเรลกันอาศัยแรงแม่เหล็กไฟฟ้าในการยิงกระสุนความเร็วสูงแทนที่การจุดระเบิด และปกติแล้วกระสุนปืนเรลกันจะไม่มีวัตถุระเบิด แต่ใช้พลังงานจลน์สูงของกระสุนเพื่อสร้างความเสียหายแก่เป้าหมาย จากข้อมูลระบุว่าปืนเรลกันระบบนี้สามารถยิงกระสุนที่ความเร็ว 2 กิโลเมตรต่อวินาทีหรือ 6 มัค กระบอกปืนทนทานต่อการยิงสูงสุด 120 ครั้ง แต่การทำให้แหล่งจ่ายไฟมีขนาดเล็กลงยังคงเป็นเรื่องที่ต้องพัฒนาต่อไปอยู่ และญี่ปุ่นยังกำลังทำงานกับสถาบันวิจัยเซนต์หลุยส์ของฝรั่งเศสและเยอรมนีเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีเรลกันต่อไปด้วย หลายคนอาจเคยได้ยินเรื่องโครงการปืนเรลกันจากกองทัพสหรัฐมาก่อน แต่โครงการนั้นถูกพับไปนานแล้วเมื่อปี 2021 ตอนนั้นสหรัฐพยายามพัฒนาปืนเรลกันที่มีขนาดกระบอกปืนใหญ่กว่านี้ พิสัยการยิงไกลกว่านี้ทำให้มันต้องใช้ระบบที่มีความซับซ้อนมากกว่า ใช้พลังงานและการหล่อเย็นที่มีประสิทธิภาพมากกว่า แต่ปากกระบอกขนาด 44 มม.ของปืนเรลกันญี่ปุ่นก็ถูกพิจารณาว่าเพียงพอแล้วสำหรับการป้องกันภัยคุกคามเบื้องหน้า ยืนยันจากรายงานข่าวเมื่อเดือนมีนาคมปี 2025 ที่ระบุว่า จีนกำลังครอบครองขีปนาวุธที่สามารถโจมตีญี่ปุ่นได้ในจำนวนที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ตามรายงาน ฐานทัพใหม่ในมณฑลจีหลินและซานตงของจีนมีขีปนาวุธถึง 3 ประเภทที่สามารถทะลุทะลวงระบบป้องกันขีปนาวุธของญี่ปุ่นได้ เมื่อเทียบกับขีปนาวุธ ถึงแม้ว่าปืนเรลกันจะมีระยะพิสัยใกล้กว่า แต่มันสามารถปิดข้อด้อยของขีปนาวุธได้ในเรื่องของราคาและความถี่ในการยิง ขณะที่ความรุนแรงและความแม่นยำนั้นไม่ได้ต่างกันมากมาย สิ่งที่ต้องติดตามต่อไปคือ ญี่ปุ่นจะสามารถพัฒนาเทคโนโลยีนี้ให้ทันกับขีดความสามารถด้านขีปนาวุธของจีนได้หรือไม่ ขณะที่ฝ่ายจีนเองก็กำลังพัฒนาปืนเรลกันของตัวเองอยู่เช่นกัน แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จในการทดสอบยิง